กะหล่ำบ่หรือกะหล่ำ กะหล่ำ โอ้ย น้องสาวเพิ่นงาม ผู้จบผู้งามนะครับผม ซื้อหยังอีหล่า บอกเพิ่นมาซื้อซอยแหน่ ฮะ ผู้สาวขี้อาย ลูกสาวเจ้าบ่น่ะ โอ้ บ่แม่นน้องสาวบ่ <laughs> โอ้ย รถติด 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 ไปรถเด้อ ไปรถเด้อ ลูกสาวล่ะ โอ้ ข้อยนึกว่าน้องสาว ทางหลังได้ยามบ่น่ะ คือหน้าโหดแท้น่ะ <laughs>
บริการไปเลย
บริการบ่น่ะ เว้าหลายบ่ได้นะ โดนแต่เนาะ เออ ซื้อหยังอันนี้นะ น้องพลอย อยู่บ้านใด ไปเลย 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 อ้าย โอ้ย รถติดเด้อพี่น้องเด้อ ถ่ายแป๊บหนึ่งเด้อ ไว้สิสัมภาษณ์ผู้สาวจักหน่อย ถุงเท่าใดกะหล่ำเจ้านะ 15 บาท 15 พัน 20 บาทบ่เหรอ ฮะ